ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวเบ็ด Kraken Rod นะครับผม เป็นเบ็ดที่มีราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับผมที่เรามารีวิวเพราะว่าตอนนี้นะครับ เบ็ด Kraken ได้รับการปรับมาใหม่แล้วก็คือ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้ติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมจำชื่อสถานะไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะ นั่นแหละมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะติดสถานะนั้นแล้วสามารถ ขายปลาได้ในราคาคูณสิบ บอกเลยนะครับว่าคูณสิบนี่คือเยอะมากนะครับ แต่ส่วน skill อื่นนะครับก็ยังอยู่นะครับไอ้ skill ที่มันตก ครบห้าสิบรอบเราจะได้ปลา Legend Mythic แล้วก็ Exotic อันนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะลงตกให้ดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า สำหรับ Enchant เบ็ด Kraken นะครับผมแนะนำเป็น Hasty นะครับ ไม่ก็เป็น อะไรก็ได้เป็น Hasty ไม่ก็เป็นอะไรวะ Suspense ก็ได้นะครับผมพักหนึ่งนะครับแล้วก็ได้แล้วนะครับสถานะ มันชื่อสถานะว่า Tentacle Search นะ นี่ เหมือนว่าเอฟเฟกต์มันจะไม่มีเลยนะอันนี้คือสถานะ Tentacle Search นะครับผมก็ ไม่มีเอฟเฟกต์นะอันนี้ขนาดผมเปิดเอฟเฟกต์เยอะๆแล้วนะก็ไม่มี ก็สำหรับใครนะครับที่อยากซื้อเบ็ดนี้นะครับไปฟาร์มเงินนะครับก็ ให้ตัดสินใจดีๆก่อนนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสติดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเราติดกับปลาที่แบบราคาหมื่นหนึ่งก็คูณสิบก็แสนหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่า ได้เยอะมากนะแต่ผมแนะนำนะครับถ้าจะซื้อมาฟาร์มจริงๆผมแนะนำให้เป็นฟาร์มให้ไปฟาร์มข้างบนเกาะ Atlantis Storm นะครับผม ตรงนั้นตรงนั้นปลา mythic จะออกเยอะกว่านะครับ แต่ตรงนี้แบบมันจะมีกล่องด้วยแล้วก็มีปลาอะไรด้วยก็ไม่รู้นะ ก็แบบราคาไม่ค่อยดีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย